หรือซิมใช่ไหมวันแรกนะ โอเค ถามจริงเลยได้เงินมาแล้วเนี่ยเอาไป เลย
ไม่ใช่เล่นเกมด้วยแล้วก็กินข้าวซื้อข้าวกินใช้
ชอบสืบเนื่องจากข้อมูลที่จะควรจะเสนอข่าวนะครับให้กับ ประชาชนได้รับทราบนะครับก็เริ่มเริ่มจากเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับก็เป็นกรณี เหตุวิ่งราวทรัพย์นะครับแต่ กรณีนี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะจับกุมได้เนี่ยนะครับผู้ต้องหานาย ก็ได้มีการพฤติการการทำผิดนะครับโดยการวิ่งราวทรัพย์นะครับ ร้านเซเว่นนะครับหลายครั้งนะครับโดยการทำทีเข้าไปซื้อ ซื้อของแล้วก็ หยิบฉวยอยู่ใน ลิ้นชักที่ไว้สำหรับ ทอนเงินนะครับแล้วก็หลบหนีไปส่วนใหญ่ก็จะหลบหนีมาแล้วก็นั่งรถแท็กซี่นะครับจะพักอยู่แถวรามคำแหงก็จะนั่งแท็กซี่ไปลงรถแถววัดเทพลีลานะครับ อย่างนี้เนี่ยเป็นประจำหลายๆครั้ง โดย การกระทำผิดเนี่ยจะส่วนใหญ่จะ ก่อเหตุในพื้นที่คลองตันแถว คลองตันพระโขนงนะหัวหมากนะครับเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าที่เราสอบสวนได้เนี่ยก็ คงจะมากกว่านี้เพราะว่า บางวันเนี่ยทำ ทำถึงสองสามครั้งนะครับ วันที่เราจะจับได้เนี่ยก็เป็นวันที่สิบสามนะครับประมาณสองนาฬิกาเศษๆก็คือวันเช้าเมื่อเช้ามืดวันนี้นะครับ ทางฝ่ายสืบสวนเนี่ยซึ่งได้ทราบเหตุพฤติการอันนี้มาก่อนแล้ว และโดยการ สั่งการของผู้บังคับเมื่อเช้านี้ตอนมืดเนี่ยก็ได้ได้ทราบว่ามีการตีนะครับ ฝ่ายสืบสวนก็ รีบออกสืบสวนติดตามนะครับปรากฏว่าไปพบ นายซิมเนี่ยนะครับผู้ต้องหาเนี่ยที่ ปากซอยตรวจค้นปรากฏว่าซิมเนี่ยก็ขัดขืนไม่ก็ จับตัวไว้ได้ตรวจในตัวก็ค้นในตัวก็พบเอามาจากร้านเซเว่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จึงได้ ก็สอบสวนแล้วก็ได้ความว่าเนี่ยก็ได้ทำมาหลายครั้งทั้งท้องที่คลองตันพระโขนงทั้ง บางครั้งก็อาจจะใช้อาวุธมีดบ้างแต่แต่เป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการ ฉกฉวยเอาอย่างที่ผมบอกนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับทางร้านสะดวกซื้อซึ่งซึ่ง หลายหลายแห่งนะครับซึ่งยังติดตามจับกุมตัวอยู่นะครับขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่อง ฆ่าผู้อื่นนะครับแต่ก็เป็นลักษณะไม่ไม่ไม่เจตนาคือเขารับผู้โดยสารเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยชื่อสนมเป็น คนขับแท็กซี่นะครับเสร็จแล้วก็มาส่งที่ซอย พี ดี พี ดี สองนะครับปรากฏว่าผู้โดยสารลมร้อน ผู้โดยสาร ทอนเงินช้าต่อว่า ก็ปรากฏว่า เกิดจะเข้ามาทำร้ายทางนี้ทางนี้ก็นะครับ เสร็จแล้วก็หลบหนีไปขับรถหลบหนีไปเหตุเกิดตั้งแต่เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจคลองตันเนี่ยได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ได้ ชื่อนายสุทธิชัยนะครับผู้บาดเจ็บ ตอนแรกนี่ยังไม่เสียชีวิตบาดเจ็บแล้วก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย ขึ้นทางด่วนพระโขนงนะครับไปทางเจ้าฝ่ายสืบสวนของสน.คลองตันนี่ก็ได้ ติดตาม ทราบว่า นายสนองเนี่ยคือผู้กระทำผิดนะครับ แล้วก็ไป ขอความเห็นชอบให้นะครับจนกระทั่งเมื่อ วันนี้เมื่อเช้านี้นะครับก็ติดตามจับกุมพบตัวนายสนองที่ แดง ก็เลยไปจับกุมตัวมาได้ เขาก็รับสารภาพว่าเขาได้กระทำผิดจริงแล้วก็ พาไปยึดอาวุธนะครับที่ใช้ในการกระทำผิดแล้วก็เสื้อที่ที่ใส่ในวันที่เกิดเหตุนะครับได้ความ รับสารภาพทุกอย่างนะครับก็คง ขออนุญาตเสนอข่าวสองเรื่องนี้นะครับ มี อะไรจะซักถามไหมครับ